สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับช่อง Aob Sanuan Dump Truck กันเองเหมือนเดิมนะครับ ผมวันนี้มารีวิวกระเป๋าที่ผมสะพายนี่ นี่ครับกระเป๋าตัวนี้ นี่กระเป๋าอุปกรณ์หาเงินล้านนะทุกคน หาเงินได้เยอะแล้ว แต่ไม่รู้เงินอยู่ไหนหมดตอนนี้นะทุกคน เดี๋ยวมารีวิวกันว่ากระเป๋าข้างในนี้มีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวมาดูกันนะเอามาดูกันเลยครับเนี่ยกระเป๋าข้างในนี่มีอะไรบ้างนะนี่ก็มีแฟลชไดรฟ์ครับแฟลชไดรฟ์อยู่นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ นี่ก็คือแฟลชไดรฟ์ครับ แฟลชไดรฟ์อยู่นี่ครับ นี่ครับนะ นี่ก็เป็นไมค์ ไมค์นะฮะที่ผมใช้ประจำ เวลากินเวลาอะไรหรือว่า นะครับดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับข้างใน ประมาณนี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่นะ ใช้ดีแล้วแหละไมค์นี่ ได้ไกลด้วยครับได้ประมาณห้าสิบเมตรนะ โคตรไกลครับ เดี๋ยวมาดูอะไรอีกครับผม แล้วก็มีไมค์ตัวนี้ด้วยนี่ครับไมค์ไมค์ที่อยู่ในกระเป๋านี้แหละ แกะให้ดูครับนี่ ครับเป็นยังไง นี่ก็เป็น หูฟังครับ อุปกรณ์มีแค่นี้นะจริงๆนี่ครับนี่ครับเป็นไมค์ เดี๋ยวแกะให้ดูกัน ที่ผมใช้ประจำนะครับถ่ายคลิป ถ่ายเกี่ยวกับรถดงรถดำอะไรมากมายเยอะแยะนะก็ใช้ไมค์ตัวนี้เลย แกะออกยากมาก นี่ครับอุปกรณ์นะเป็นไมค์ตัวนี้ก็ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทครับ เสียงดีครับเสียงดี มีแค่นี้ครับข้างในนี้ เดี๋ยวมาดูมีอะไรอีก นี่ครับสายชาร์จ ตัวชาร์จโทรศัพท์เครื่องนี้แหละเป็น vivo วี ยี่สิบห้า ห้า จี ครับนี่ นะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ไม่ถึงหมื่นครับ ต่อไป ก็เป็นไม้เซลฟี่ครับนี่ นะครับอุปกรณ์ ตอนนี้ก็ประมาณตัวนี้ตัวเดียวครับสามร้อยนี่ราคามัน ตัวนี้อย่างเดียวสามร้อยกว่าบาทนะครับอันนี้ สองร้อยกว่าครับ ใช้ที่ครับผมใช้มาแล้ว เจ็ดเดือนแล้วมั้งนานแล้วแหละนะ อุปกรณ์ทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับ ที่ผมใช้นะประจำ ที่อยู่ในกระเป๋านี้ครับ ก็มีแค่นี้ครับอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ มีแค่นี้จริงๆหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะ นี่ครับ ครับผมมีนี่นี่ ไม่มีสามนะครับ อีกอันนึงไม่รู้อยู่ไหนอยู่นี่ปะ ดูกันนะ ไม่อันนึงครับเป็นไม้สาย อันนี้ก็เสียงดีครับเสียงดีมาก มีแค่นี้แล้วกันนะยังไงฝากกดติดตามกด subscribe และแชร์ครับอุปกรณ์ทำคลิปนะครับมีแค่นี้จริง นะครับมีคนคอมเมนต์มาให้ถ่ายอุปกรณ์นะครับมีแค่นี้นะครับ นะครับผม ฝากกดติดตามกด subscribe และแชร์กันด้วยนะครับนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ